Sunday, September twenty-first, twenty twenty-five Worship Praise the Lord. ทุกวันอาทิตย์ค่ะ ลุงจอนจะไปร่วมกับคุณมาร์คและคุณไดแอน เพื่อสรรเสริญพระเจ้าค่ะ สำนักงานอยู่ที่ข้างซอยหมู่บ้านถนนนนทรีนี่ค่ะ ทางแม่โจ้สายใหม่ค่ะ ตรงข้ามกับ รวมโชคตลาดรวมโชคค่ะ
O God, my heart is steadfast. I will sing and give praise. I will praise you, O Lord, among the peoples. I will sing praises.
ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยแปดข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะ ข้าพระองค์มั่นคง ข้าจะร้อง
Really hit it. It's like God came and punched him in the forehead.
พี่น้อง เป็นคนที่เอาก้อนหินก้อนนั้นใส่ให้ในมือดาวิดแล้วให้เป็นพระเจ้านั่นแหละที่เป็นคนขว้างหินตรงนั้นไปเข้าตรงหน้าผากของโกลิอาทและให้
About you? What about you and your faith?
แล้วความเชื่อของเราทั้งหลายเป็นยังไงบ้างคะเรา
Are you afraid?
เรากลัวหรือเปล่าเรากลัวไหม
Are you walking around in defeat? On God.
แต่ว่าสายตาของเราไม่อยู่ที่พระเจ้า
You know, one thing, have a name that is so powerful, the name of Jesus.
พี่น้อง
What comes our way?
พระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดช่วยเราที่จะเชื่อวางใจในพระองค์ไม่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
นี่ค่ะกำลัง
You are faithful.
อธิษฐานค่ะทุกท่านลุงจรอยู่นี่ค่ะ
And Lord, as we have our fellowship time, we pray that you would
สุภ ลักษณ์ก็ไปร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
be with us.
เป็นแรงสนับสนุนให้กับ
และใน
ลุงจรค่ะ
สรรเสริญพระองค์
ก็ให้ความเคารพสถานที่และก็ให้ความเคารพถึง The Lord ค่ะ องค์พระผู้เป็นเจ้าค่ะ
Thank you. ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ เมื่อเสร็จพิธีแล้วทุกคนก็จะรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันค่ะ นั่นค่ะสุภลักษณ์ก็ได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปร่วมกับสมาชิกของคุณไดอัน และก็คุณมาร์ค และก็คุณซิตี้ค่ะ และก็กัปตันมาวีค่ะ นี่ค่ะคือกัปตันมาวีค่ะ เธอพูดภาษาไทยไม่ได้ค่ะ พูดภาษาอังกฤษค่ะ ฝากคลิปมาให้ชมนะคะ ช่วยติดตามด้วยค่ะ Thank you for watching. If you like, please subscribe to the channel. See you. May God bless you.